สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆช่องสารดีทีวีนะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะ เห็นเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะนะครับเรื่องของ แบบแปลนบ้านนะครับถามบอกตรงๆแล้วแบบเป็นบ้านนี่เราไม่ได้ซื้อไม่ได้ดูอะไรมาคิดกับช่างนะครับมีพ่อช่างนะครับคิดช่วยกันนะครับเดี๋ยวนี้ผมจะมาพูดรายละเอียด
สายลูก
ที่จำได้นะครับไป
ทุกคนสายลูก
เดี๋ยวขึ้นดู
ภาษาสายลูกสายลูก
ครับผม
สายลูกครับ
ฝนเพิ่งตกนะครับ
ก็เลยมีสายลูก
ฝนตกเสร็จยังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะครับ
ตรงเนี้ยมีสายรุ้งตลอด
ชอบมีสายลุงมานะครับ
จะมาอยู่ตรงนี้
โอเคปะเดี๋ยวขึ้นตัวบ้านเลยนะครับ จากคลิปที่แล้วก็ที่บอกไว้นะครับบ้านเนี้ยไม้จะเป็นไม้เก่านะครับซื้อไม้เก่ามานะครับในราคา 20,000 บาทคลิปที่แล้วบอกผิดว่า 30,000 นะครับ 20,000 นะครับแต่สังเกตเห็นว่าไม้เนี่ยมันเก่าแล้วนะครับเป็นไปซื้อบ้านเก่ามานะครับรื้อมานะครับบ้านนี้เป็นบ้านเสา9ต้นนะครับ สูงนะครับเสาเนี่ยสูง1.50 เมตรนะครับ1 เมตร 50 เซนนะครับจาก นี้ขึ้นมาตัวบ้านนะครับแล้วก็จากพื้นไม้พื้นบ้านตรงเนี้ยนะครับขึ้นไปที่ถึงฝ้า2.20 เมตรนะครับ นี่ก็คือทางขึ้นบ้านนะครับทางขึ้นบ้านของเรานะครับก็ใช้เสาเหล็กนะครับ ซื้อเสาเหล็กตอนนั้น เสาเนี่ย สีดำๆเนี่ยซื้อใหม่นะครับประมาณ 3,000 กว่าบาทส่วนพวกระแนงเป็นเหล็กเก่าที่เรามีนะครับเอามา เจียใหม่นะครับแล้วก็ทาสีเป็นสีขาว
อาจารย์ครับ อาจารย์
บันไดนะครับครับ
ซื้อไหมหรือทาครับ
อันนี้ซื้อใหม่ครับ
ซื้อมาครับ
ครับสีดำนี่ซื้อใหม่อันนี้เก่าบันไดเป็นบันได3ขั้นนะครับปูกระเบื้องสีเทานะครับ ขึ้นมาบันได3ขั้นนะครับ
จะทาไม้เป็นทาสีน้ำตาล
ตรงนี้ก็ ขนาดนะครับ <coughs> ความกว้าง2 คูณ 3 เมตรฝั่งนี้2เมตรฝั่งนี้อีก3เมตรนะครับก็จะมี
อันนี้ 2 เมตรอันนั้น
3 เมตรใช่ครับ2
3 เมตร
คูณ 3 เมตรนะครับก็ตกแต่งทางขึ้นมาก็จะเห็นว่า เราเน้นต้นไม้นะครับอันนี้ก็ต้นไม้พลาสติกและตรงนี้นะครับทำอันนี้ก็เหล็กเก่าเหมือนกันครับเรามีเหล็ก ก็เลยมาทำเป็นที่ปลูกต้นไม้นะครับ ก็มีต้นคุณนายตื่นสายนะครับแล้วก็มีตู้ปลาตู้หนึ่งนะครับยังไม่ได้ขัดเท่าไหร่
นี่คือหอยเชอรี่ครับ
อันนี้ตู้เลี้ยงหอยนะครับไว้ดูว่าหอยมันจะรอดไหมนะครับ
หอยมันจะเด็ดไหม
แล้วก็ติดไฟนะครับหลอดไฟจะเห็นว่าติดไปเยอะเลยนะครับ
จะถ่ายคลิปนะครับก็เลยเปิดไว้
หลังคาเราเป็นหลังคาอลูซิ่งนะครับลุงบอกคุณว่าใช้
อารมณ์ทีวี
อลูซิ่ง 13,000 บาท
โอ้
เงินซื้อหลังคานะครับมาขึ้นมา
แล้วว่างบไปกี่แสนอะไร
ตรงนี้ก็จะเป็นวิวนะครับเป็นที่เราตั้งใจว่า อยาก
เห็นนาข้าว
เป็นที่นั่งหรือที่อะไรเห็นนาข้าวเห็นหนองน้ำเห็นนาข้าวนะครับมันสบายตาแล้วก็เห็นถนนทางเข้าบ้านนะครับแขกไปใครมาก็เห็นตรงนี้หมดเลยนะครับอ่ะขึ้นมาตรงตัวบ้านครับนี่บันไดขึ้นอีกหนึ่งขั้นนะครับ
วันนี้เห็นนาข้าว
ครับผม ขนาดตัวบ้านนะครับ ตัวบ้านจริงๆของเรา จากเสาตรงนู้น นะครับ ห้องนอนมาถึงตรงเนี้ย ขนาด6 คูณ 6 เมตรนะครับ แต่ว่าตรงนี้ จากนี่ ถึงนี่นี่6 เมตรนะครับ แล้วก็
ก็คือหกหกแบ่งเป็น
6 เมตร แล้วก็จากตรงนี้มาถึงตรงนี้
ก็หก
ก็ 6 เมตร แต่เราแบ่งครึ่ง เป็นห้องนอน อันนี้คือห้องนอน แสดงว่าส่วนของห้องนอนคือ6 คูณ 3 เมตรนะครับ
อืม
อันนี้คือห้องนอน เราทำเป็นห้องนอน 1 ห้องเลย จะได้กว้างๆแรกว่าจะทำ2 ห้องครับ แต่อันนี้เป็นบ้านสวนนะครับ ก็จะส่วนใหญ่มีพ่อกับแม่มานอน
แต่อย่าลืมอย่างนะครับ
นะครับถ้าทำเป็น2 ห้องแล้วมันจะ
แต่ทำประตูห้องน้ำไว้ยัง
นั่นนะครับ ครับผม
อย่าลืม
อันนี้ก็เป็น
นั่งดูวิว
ที่นั่งดูทีวีนะครับ นั่งดูบ่อกบ
ดูทีว
แต่ผม
ี
เวลา
กำลังดู GTA อยู่ครับ
ลมก็จะเข้าตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะมีโต๊ะทีวีตัวหนึ่งมีตู้เย็นนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าก็แค่พอจำเป็นนะครับสำหรับบ้านสวน
หน้าต่างก็สาม
หน้าต่าง
สามกับหก
เอาจริงๆก็คือรื้อมาจากบ้านเก่า มีเท่าไหร่ก็ใช้ให้หมดนะครับ
มองไปก็จะเน้นความโล่งค่ะคุณผู้ชม
ใช่ก็ทาสีสีขาวให้มันใหม่ดูใหม่ขึ้นนะครับ
เป็นขาวใช่เราจะใช้
<laughs> ให้ตัดกับสีฟ้า
พ่อก็จะใช้ขาวฟ้าฟ้าเข้มกับฟ้าอ่อน
สีข้างในเราจะใช้เป็นสีฟ้า
ฟ้าเข้ม
ฟ้าเข้มเลยนะครับ มันจะตัดกับสีข้างนอกถ้ามองเข้ามา
แต่ก็จะมีขอบตรงนี้เป็นฟ้าอ่อน
ครับผม
นะแต่ก็จะมีด้านหนึ่งที่เป็นอ่อนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า
เอาไปรีวิวในห้องน้ำ
แล้วก็เนี่ยมองออกไปก็จะเห็นเป็นเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็
โอ้บอกกบ
ทิวทัศน์หลังบ้านที่เก็บของ
โอ้กบ
หน้าต่างทุกบาน
โอ้ใช่จะเห็นกบงานมาอ้วน
บอกกบ
หน้าต่างทุกบานนะครับ จะเป็นหน้าต่างจากบ้านเก่าที่เราซื้อมาในราคา 20,000 บาทนะครับ ไม่ได้ซื้อใหม่เลย ปิดไม่ค่อย ได้เท่าไหร่นะครับ ปิดได้พอประมาณ
แนวบ้านสวนแนวบ้านสวน
แนวบ้านสวนนะครับ
เอาพออยู่นอนได้
เดี๋ยว ถ้ามันหนักกว่านี้ก็จะต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือปิดไม่ค่อยได้นะครับนี่ก็ยกมาเลยทั้งหมดเลยนะครับ
ขอกินแตงโมหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็2 คูณ 3 เมตรเหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้ก็2 คูณ 3 เมตร เราทำประตู2ที่นะครับ เวลากลางคืน เราก็จะเข้าจากห้องนอนได้เลยนะครับ เข้าตรงนี้อันนี้ใช้กลางคืนนะครับ
แล้วก็เปิดไปตรงนู้น
ถ้าตรงนี้นะครับมาตรงนี้
อืม
อันนี้เข้าตอนกลางวันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเข้ากันตรงนี้
อืม
นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นบริเวณที่ตากผ้า นะครับ ที่ตากผ้าหรือมายืนชมวิวหลังบ้านนะครับ
ชมวิว
อยู่หลังบ้าน
ตรงนี้ก็จะต่อ สังกะสีเก่าออกไปแต่แรกไม่มีในแบบแปลนนะครับแต่เอาเป็นที่อนุบาลหอยเชอรี่นะครับ
ตอนแรกไม่มี ค่ะข้างล่างมีหอย
ที่อยู่ข้างล่างนะครับ
มีบ่อหอยเชอรี่ค่ะ
ใช่
เนี่ยไปก็จะเห็นนาของคนอื่น
นะครับ
อ่า เห็น
หอยเชอรี่นี้
น้ำเห็นนาเห็นวิวสวยๆนะคะเย็น
โอเคครับมาดูสวนในห้องนั่งเล่นกับห้องครัวนะครับ
ห้องครัวก็เอาพอใช้ได้
ก็อย่างที่บอกนะครับ6 คูณ 3 เมตร ส่วนนี้ก็6 คูณ 3 เมตรนะครับ สูงจากพื้นถึงเนี่ยถึงฝ้า2 เมตร 20 เซนนะครับแต่ถ้าตรงนี้จะสูงกว่านี่2 เมตร 50 เซนนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นประตูเก่าเหมือนกันนะครับ ที่บอกว่าต้องสร้าง ห้องน้ำเข้าในเพราะเวลานอนเราปิด
ห้องน้ำเพราะว่าเปิดยาก
ประตูนี้นะครับ เอาประตูลงแล้วก็เข้าตรงนี้ ไม่งั้นก็จะเปิดปิดออกมายาก เพราะมันไม่ใช่เปิดเลื่อนธรรมดามัน เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ โอเค ตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของโต๊ะทานข้าวแต่ไม่ได้เป็นทานข้าวแล้วล่ะครับเรานั่งกินพื้นเป็นที่เก็บ
เราจะใช้ศาสตร์นั่ง
กับข้าวหรือเก็บของนะครับ ของกินเนี่ยเป็นโต๊ะตัวหนึ่งนะครับเก้าอี้
อันนี้อยากโชว์มากค่ะพ่อไปได้มา ลำโพงค่ะ
นะครับ
ว่างๆไม่มีอะไรทำครับ
ส่วนเป็นครัวนะครับ ก็เป็นไม้เก่าหมดเลยนะครับ ที่ทำเป็น เหมือนกับซิงค์ของครัวขึ้นมานะครับ ก็มีที่วางเตาแก๊สนะครับ
ทำเองค่ะ
แล้วก็ชั้นวางของด้านล่างนะครับ มี
เอาไม้เก่ามาทำ
เส้นมีข้าวสาร มีน้ำตาลครบมีอะไรนะครับ นี่ก็ ชั้นวางเครื่องครัวของเรานะครับ
ก็เน้นทำกับข้าวก็มองวิวเหมือนกัน
นี่ก็เปิดหน้าต่างนี่ต้องมีนะครับของครัว โอ้ให้ควันระบายนะครับ ตรงนี้ก็เป็นซิงค์ล้างจานนะครับ ซื้อซิงค์มานะครับ ซิงค์ลอย เอาไว้ล้างจานนะครับ น้ำใช้น้ำประปานะครับเราต่อน้ำประปา นะครับ น้ำประปาไอ้ขออภัยน้ำบาดาลนะครับ น้ำประปาเข้าไม่ถึงนะครับ เจาะน้ำบาดาลนะครับ นี่ก็มีประตูนัดไอมีหน้าต่าง2บาน เปิดออกไปเวลาล้างจานก็เห็นวิวอีกเหมือนกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆครับ ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งนะครับ เป็นที่นั่งเล่น
จะชอบนั่งตรงนี้กันเย็น
นะครับ ก็คือแขกมาก็คือตรงนี้แหละที่เป็นที่รับแขกของบ้านสวนเลยนะครับ นั่งตรงนี้เลยนะครับ ลมเย็นนะครับ ก็ใช้ไม้เก่าเหมือนเดิม นะครับ ใช้ไม้ที่ซื้อจากบ้านหลังนั้นแหละนะครับ เบ็ดเสร็จนะครับ บ้านหลังนี้ ก็ บ้านจริงๆอ่ะ100,000ก็ได้นะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกช่างนี่คือเหมานะครับ
ๆเออช่าง 35,000
ช่างใน 35,000นะครับ ไม้เก่านี่20,000บวกเหล็กบวกหลังคาบวกฝ้านี่ประมาณ2,000นะครับทาสีทาเอง นะครับ สี ควันบุหรี่นี่สีมีอยู่แล้วเพราะเป็นสี
ใช่ตรงนี้เป็นสีควันบุหรี่
ที่เราทาที่บ้านที่เราอยู่
บ้านอีกบ้านหลังหนึ่ง
นะครับ
ก็คือพ่อจะเน้นในบ้านอ่ะสามสีก็คือสีควันบุหรี่สีฟ้าอ่อน
แล้วก็สีฟ้าเข้ม
แล้วก็เป็นฟ้า เข้มเพราะว่าจะให้มันดูมีมิติหน่อย
ให้ดูตัดกัน อันนี้พ่อก็ทาเองนะครับ ไม่ได้เสีย แต่บ้านเองกันได้ แต่ก็ถ้ารวมพวก สุขภัณฑ์ห้องน้ำซิงค์หรืออะไรเนี่ยก็บวกไฟประดับต่างๆ ก็อีกประมาณ 20,000 ได้นะครับ 120,000นะครับเบ็ดเสร็จจริงๆ
จำ
ประมาณนั้นนะครับ
อย่าภาษาได้พูดทำไมฉันถึงพูดเลย
แล้วก็ คนก็ถามมาเยอะผู้ชมก็ถามเยอะว่าช่างยังรับงานอยู่ไหม
ไปกรุงเทพแล้ว
ช่างเป็นช่างที่หมู่บ้านนะครับตอนนี้ช่างไปขับรถที่กรุงเทพแล้วนะครับ
ไม่ได้รับแล้วนะคะช่าง
ครับผมครับ ช่าง
ชื่อน้าจ๋าค่ะ 35,000หนึ่ง
จ้าง1 คนนะครับ
เออ
คน
แต่เราสามารถไปแต่เราจะไปเดินอ้อมไหมอ่ะ
เดินเดินครับ
โอเคครับนี่คือแบบแปลนนะครับแบบแปลนของบ้านนะครับ
ขอกินแตงโมก่อนนะ
ที่เพื่อนถามเข้ามาเยอะนะครับก็ประมาณนี้นะครับน่าจะละเอียดนะครับนำไปสร้างตามใต้นะครับสำคัญเลยคือ
เป็นบ้านสวนง่าย
บ้านสวนง่ายสำคัญคือหาไม้ในราคาถูกให้ได้
ๆได้พาไปดูข้างใต้ไหม
นะครับแต่สังเกตเห็นว่าเนี่ยไม้ไม่ได้ใหม่นะครับไม้เก่าแล้ว
ข้างใต้จะเย็นมาก
นะครับแต่เราทาสีเอานะครับให้มันสวยงามนะครับ
อืม
นะ
พาไปดูที่อะไรข้างล่างดีกว่า
ครับ
ไปจ้า
ไปดูรอบบ้านกันครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นบ่อกบ
นี่ค่ะ
ต้นกล้วยนะครับ ข้างล่างก็ทำให้สะอาดนะครับเพราะเวลาตอนเที่ยงร้อนๆเนี่ยใต้ถุนจะเย็นกว่าข้างบน
ไปดูใต้ถุนกัน
ปะ
นี่นะคะ บรรยากาศก็เย็นๆแบบนี้จะบรรยากาศดีนะคะ ดีมาก
ก็ตอนนี้ตรงนี้หน้าบ้านก็จะทำเป็นสวน
ค่อยๆปลูกต้นไม้ค่อยๆลงค่ะ
ค่อยๆปลูกนะครับเป็นสวนไม้ประดับ
อ้าวหัวประกันตอนไหนอ่ะ
นะครับเป็นสวนไม้ประดับ ทางเข้าตรงนี้นะครับ ต้นอะไรบ้างผมก็ไม่มั่นใจนะครับสองฝั่งเลยฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้ประดับนะครับสังเกตเห็นนี่ครับทางขึ้นบ้านก็จะมีสวนแบบนี้เลยนะครับ
ไฟไม่บอกถึงเลย
มองออกไปก็จะเป็นแบบนี้
แล้วก็จะเห็นกบ
ก็ จะมีบ่ออยู่ข้างหน้าบ้านค่ะ
นี่เลี้ยงปลานะครับบ่อเลี้ยงปลา
ให้อยู่ใกล้ๆบ้านเอาไว้สวยงาม
มีปลา มีหอย
ไปดูข้างล่างกัน
ตรงนี้เน้น
เนี่ย ตรงนี้จะค่อยๆปลูกค่อยๆลง
ไม้ประดับนะครับไม้ประดับหมดเลย
ค่ะ
นี่ต้นช้อนเงิน
เราจะไปดูที่นั่งเล่นไหมอ่ะ
นะครับอันนี้ก็ปลูกดาวเรืองนะครับ
ดาวเรือง ตอนแรกอาจจะถ่ายบ้านเห็นมุมนี้เต็มๆ แต่ตอนนี้ต้นแคคือโตเร็วมาก
ต้นแค
อุ้ย
ต้องขยับอีกนิดนึงนะครับ
นี่ค่ะ พอเรามองเข้ามาค่ะ มันก็จะแบบเห็นนา แล้วก็มองเห็นบ้านสวย
สปอนเซอร์อย่าลืมเข้า
ๆนี่
ต้องการสปอน
เดี๋ยวไปดูอี
นี่
เซอร์หมด
กรอบบ้าน
ไป
ไป
เอา
ไปครับมาดูรอบบ้านกันต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใต้ถุนนะครับ
ป๋ามะทำอะไรอยู่
ก็ทำเป็นที่นั่งเล่นก็ต้อง
ที่ไหนครับป๋า
ทำให้สะอาดหน่อยนะครับ
ป๋าอยู่ไหนครับ
เก็บเมี่ยนของ
คิดเมียนของที่เรา
อันนี้ชั้นวางรองเท้าเก่าก็มาใช้เป็นที่วางน้ำหมัก
ดูสิเขาก็เสียง
จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ
ทำไม่เคยเป็น
ปลูกต้นไม้นี่ครับ นี่
<laughs>
<laughs> ดูใต้ถุนบ้านสาก่อย
นี่ไง
ที่นั่งเล่นนะครับ
นี่ค่ะ ตอนกลางวันจะอยู่ที่นี่กันนะคะ แล้วก็นี่ปลูกสตรอเบอรี่เอาไว้
จะปาโนสัน มา จะมาคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตรงนู้นก็จะเป็นที่เก็บเครื่องมือช่างนะครับ
นี่สตรอเบอรี่
ของพ่อ สตรอเบอรี่
ใครยังไม่ดูคลิปแต่เขาลงยังลงแล้วไปดูด้วย
นี่ก็คือป้าค่ะ
ไปดูคลิปเห็นเพราะยืดช่องเลยนะครับ
<laughs>
อยู่ถ่ายปลาได้เลย
หายไปแล้วป๋า
ตรงนี้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับเป็นที่อนุบาลหอยเชอรี่นะครับ
ที่อนุบาลหอยเชอรี่ แล้วหอยตัวนี้
จากสังกะสีเก่าก็ต่อออกมานะครับพิเศษ
แน่ใจนะว่าอนุบาลไหนจ๊ะ
ตรงนี้เป็นที่นั่งเล่นนะครับ
แน่ใจนะว่าอนุบาลไหนจ๊ะ
อันนี้มัธยมแล้ว
ลิ้น
ไหน
ค่ะโอ้นี่เยอะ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 เลย
ไม่ใจนะว่าอนุบาลนะจ๊ะ
ครับอนุบาลแล้วครับ
ไปครับไปต่อ
นี่ครับสองตัวนี้
โอเคไป
ไอตัวเล็กก็เยอะ
อันนี้ก็เป็นที่นั่งเล่นนะครับ
แล้วมีกบด้วยนะ
นั่งชม บ่อน้ำ
ชม
นี่
บ่อน้ำอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มมัน
นะถ่ายรูปหนึ่งสองสาม โอเค
นั่งชมปลา
น่าชม
ก็ตอนนี้ก็มาให้อาหารปลาค่ะแล้วก็ข้างนั้นมีปลาเยอะ
มีไฟประดับด้วยตรงนู้นนะครับ
อ้าวไฟมาที่แล้ว
ไฟมาได้ไงอ่ะเรายังไม่รู้เลย
มาทุกวัน
ปลา
ค่ะไปดูกัน
มีปลาแล้วก็มีกล้วยครับ
อู้สวยนะวิว
มีกล้วยด้วย
ครับ
ไปนะครับเรา
ครับตรงนี้ก็จะเป็น
ที่เก็บขยะ
ถังเก็บน้ำนะครับ ถังเก็บน้ำแล้วก็ได
เรายัง
นะครับใช้ ที่บ้านนะครับ
และนี่คือที่เก็บขยะครับ
นี่ที่เก็บขยะนะครับที่แยกขยะนะครับ
ฉั น เท
อันนี้คือที่แยกขวดพลาสติกนะครับ ขยะขายได้
แต่ขยะเราไม่เหม็นนะ
นะครับ
ใจแล้วแต่ขยะเราไม่เหม็นนะ
อันนี้ก็กองฟางนะครับที่ใช้ทำการเกษตรนะครับ
และนี่บอก
ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บไม้นะครับ เก็บไม้
กบครับฮัลโหลน้องกบ กบ
อันนี้ก็บ่อกบนะครับ ข้างบ้าน
ข้างบ้านกบนู่นไงตัวใหญ่ๆ
นู่นกบ ดูนู่นดูนู่น
แตงโมแล้วแตงโมแตงโมนู่นนี่นี่อุ้ยไปละ
ต่อไฟมาดวงหนึ่งนะครับเอาไว้ล่อแมลง
แตงโมแล้วแตงโมแตงโม
<laughs> หน้าฝนนี่แมลงเม่าก็เป็นอาหารของกบ
แตงโมแล้วแตงโมลูกโตๆใหญ่ๆนี่กบกบนะครับบ่อปู
บ่อปูนะครับมีปู ไหนเพาะบ่อปู
เราสามารถ
นี่
เข้าไปทางนี้ก็ได้นะครับแต่ระวังลื่นนะ
โอ้
เดี๋ยวสังกะสีบาดไข่
มาฟักวะ <laughs> อันนี้บ่อปูนะครับ
นี่สังกะสีบาดไข่ครับ
นี่สิ
เอ้า ทำไมมันตก ก็
มองไปก็จะเป็นวิวสวย
มันนี่เลยครับ
ฟัก
บ่อปูใกล้จะเป็นบ่อเขียดอยู่แล้วนะครับ ว่าเขียดเยอะอาจารย์มา
<laughs> ตรงนู้นก็แต่งเป็นที่เดินแล้วนะครับขอบสระ
ทำไมไม่มีใครมากับฉันเลยอ่ะ
เดินให้อาหารปลา
ๆอืม
นะครับ
นู่นนู่น
ทำไมไม่มีใครมากับฉันเลย อันนี้เลยระวังสังกะสีบาดไข่นะ
นี่นะครับนี่ก็เป็นข้างบ้านอีกส่วนหนึ่งนะครับไป
เอา ไปทางคุณบ่
<laughs>
มานี่
อันนี้ก็จะเป็นมุมนั่งเล่นอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวพ่อวางอุปกรณ์ช่างไว้อยู่นะครับ มุมนั่งเล่นนะครับ
นี่ โอ้ยคุณ
นี่ก็คือรอบบ้านของเรา
รอบบ้านนะครับ
ฉันจะเล่นโชว์ ฉันจะเล่นฮอลลีวูดโชว์นะครับ
ให้เห็นมุมบ้านหลายๆมุมนะครับ
เล่นง่ายๆสไตล์หัว
คำถามมีอะไรอีกนะ
ไอจอยดู
ไฟก็จะติดไฟไว้ค่ะ
เล่นง่ายๆสไตล์หัว
รอบบ้าน เล็กๆให้ตอนกลางคืนเขาดูสว่างขึ้นนะคะ
สาม นี่ครับเล่นง่ายๆสไตล์หัว
<laughs>
อ่อนนะ
ไม้ระแนงนี่ก็เป็นไม้เก่านะครับเอามาทำประดับนะครับ
อ๋อใช่ ข้างบนเราจะใช้เป็นไม้ระแนงนะคะนำมาทำเป็นให้มันเฉียงหน่อย ออกเฉียงเฉียง ให้มันดูแบบมีมิติ เพราะหลังคาเราเป็นทรงหมาแหงน
แล้วก็ปลูกนะครับพืชผักสวนครัวนะครับ
นะคะ
ตรงเอตรงเอเยโด
อะไรนะมะ ดอกไม้
มองไปก็จะเห็น ดูหลังคาลืมดูหลังคาค่ะ
หลังคาเป็นหลังคาอลูซิ่งนะครับสีน้ำตาล
พาไปดูนา
สีน้ำตาลแล้วก็เป็นแบบว่าเป็นระแนงไม้ลงมาเป็นสีขาว
ใช่ทาสีขาวครับ
ทาสีขาวให้มันเป็นชั้นๆค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูบ้านจากมุมนู้นจะเห็นข้างบ้านชัดขึ้น
ไปดูนากันไหม ไปดูนาด้วย
นะคะ แต่ว่าเราทำให้เป็นทรงโมเดิร์นแต่อันนี้ก็คือ นาค่ะนี่ดำมาได้เดือนกว่าๆแล้ว เรามีคลิปดำนานะคะไปดูได้นี่ค่ะมองจากมุมนี้จะเห็นหลังคาบ้านชัดๆทรงของเขานี่จะเป็นประมาณนี้อุ้ยโทษนะคะนิ้ว
มันเป็นทรงหมาแหงนนะครับคือหมาแหงน
แต่มันจะมีแบบความ
นะครับ
layer เพราะว่าตรงนั้นมันเป็น หลังคาที่ยื่นออกมานะคะ ทรงไม้แงน
ไอจอยปลายังมีอยู่
ตึ๊บโอเคประมาณนี้ค่ะ
ปลายังมีอยู่
งั้นก็วันนี้นะครับก็เป็นการรีวิวบ้านนะครับแบบแปลนบ้านนะครับก็ เพื่อนๆที่ถามเข้ามานะครับก็ศึกษารายละเอียดนะครับใครสนใจก็นำไปปรับประยุกต์สร้างเป็นบ้านสวนของเพื่อนๆได้นะครับวันนี้
หรือจะทักมาถามส่วนตัวก็ได้โคกหนองนาสอรัชนีในเฟซบุ๊ก
ทักมาถามส่วนตัวก็ได้นะครับถ้า ครับผมเพจ Facebook โคกหนองนาสรัชนีนะครับหรือว่า
อย่าลืมไปกดติดตาม IG ฉันด้วย
ถามที่เม้น YouTube ก็ได้นะครับวันนี้ก็ขอ จบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับก็เพื่อนๆนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ขอบคุณที่สนใจค่ะ
Subscribe นะครับขอบคุณที่สนใจคลิปของพวกเรานะครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับ
อาจอย เบิ้งหอยนั่น อาจอยเบิ้งหอยนั่น กองกันอยู่น่ะ อย่าจะสปอนเซอร์อย่าลืมเข้าครับ ผมอยากได้
นี่ค่ะบ๊ายบาย
นะหอยกองอยู่ เลยปลา
บอกจังหวะ
คันหัว